สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เงินฝากเพื่อเรียกพิเศษ 10 เดือนจากธนาคารออมสิน โทร 1115
กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้รู้จักกับพี่สีฟ้าคนเปลี่ยนโลกหนุ่มหล่อไฟแรงของเราไปแล้วในช่วงที่หนึ่งเรากลับมาคุยกับพี่เขากันต่อถึงที่มาของการทำไร่สตรอเบอรี่กันดีกว่านะครับ
ก็เริ่มต้นก็จากหน่วยงานครับที่ จะมาสนับสนุนการปลูกสตรอเบอรี่ครับอย่างผมก็ดูแล้วมันเป็นพืชใหม่นะสำหรับที่นี่นะมันดูมีความน่าสนใจครับผม ก็มีความสนใจแล้วก็เราก็ชอบอะไรที่มัน ใหม่ๆครับที่มันมีความแตกต่างจากเดิมเพราะ ดูจากเดิมว่ามัน ยังไงครับมันดูแล้วมันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียไปนะเสียแรงอะไรปีหนึ่งครับก็เลย มีความ ก็เลยอยากจะปลูกครับผม
แล้วพี่วินัยปลูกสตรอเบอรี่มาได้แล้วกี่ปีครับ
อันนี้ผมปลูกมาคือรอบที่2ครับผมปลูกรอบแรกก็เว้นไปอีก2ปีแล้วมาปลูกรอบที่2ครับผม
แหม เพิ่งปลูกได้2 ปีเองนะครับเนี่ยและผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
รอบแรกก็คือว่าหนึ่งเรื่องตลาดนะครับเรื่องตลาดมันก็รอบแรกก็คือล้มเหลวมากคือจากที่ผมไปกู้ธกส.มาเลย 30,000 ที่ผมได้กำไรจากการปลูกสตรอเบอรี่ก็ อาจจะถึง 30,000 หรือเปล่าไม่น่าจะถึงครับไม่น่าจะถึงเพราะเรื่องตลาดแล้วการดูแลของผม คือความรู้ผมจะแทบจะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับสตรอเบอรี่เลยครับผมมันก็เลยเป็นปัญหาช่วงนั้น เพราะว่ามันการดูแลมันรายละเอียดไงครับผมปีแรกก็ครับผมมันก็เป็นปัญหาที่ว่าเรายังไม่มีความรู้อะไรเลยครับผมมันแค่ลองผิดลองถูกหน่อย ครับแล้วก็พอช่วงหลังๆเริ่มมีผลผลิตอย่างเงี้ย ผมเริ่มจะไม่ค่อยมีเวลาครับผมมันไม่มีเวลาเพราะว่าเราต้องเก็บผักเก็บสตรอเบอรี่ไปขายตลาดไปขายเองครับผมเราไม่มีเวลาดูแลสตรอเบอรี่ละ พอมีเวลาปั๊บนานๆเข้าปั๊บมันก็เป็นโรค เพลี้ยลงอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันก็เลยเหมือนขายได้แค่รอบเดียวคือจบเลยครับผมครับ พอแต่ถ้าเกิดเป็นรอบที่2คือเริ่มมีเวลาหน่อยครับ
คือจริงๆแล้วถ้าในส่วนของสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะมีการส่งเสริมการปลูกมาประมาณสัก 3-4 ปีแล้วนะคะแต่ว่าเป็นในวงแคบๆในพื้นที่เล็กๆของชาวบ้านยังไม่เป็น ที่แพร่หลายเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเป็นการทดลองในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทาง หลังจากที่เราเข้ามาส่งเสริมตรงนี้แล้วเริ่มเห็นว่าในพื้นที่ตรงนี้คือเริ่มต้นจากท่านนายกอบจ. ท่านก็ อยากจะทำเป็นแปลงสาธิตให้กับ ชาวบ้านได้ดูเพราะว่าในเขตของหมู่1กับหมู่3ที่อยู่เราอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะยังไม่เคยมีการปลูกสตรอเบอรี่เลยก็เลยลองทำเป็นพื้นที่ตัวอย่างให้ชาวบ้านได้ดูแล้วก็ทางเกษตรเองก็เข้าเอาต้นพันธุ์เข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกด้วยพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะพอเป็นเริ่มเป็นสตรอเบอรี่เริ่มเป็นรูปร่างเป็นร่างแล้วตอนช่วงนั้นอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นมากด้วยก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็ ทางอบจ.ก็เลยจัดทำเป็นตลาด ชื่อว่าตลาดกะเหรี่ยงแก่นมะกรูด
ก็ปรากฏว่า ค่อนข้างได้รับการตอบรับจากเรื่องของการท่องเที่ยวค่อนข้างเกินคาดพอสมควร แต่ด้วยปริมาณที่เราปลูกค่อนข้างจะน้อยนะครับมันผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันด้วยความที่มือใหม่ด้วยเกษตรยังไม่เคยชาวบ้านยังไม่เคยปลูกอะไรเงี้ยครับทำให้ผลผลิตมันออกมาไม่ตรง กับช่วงที่เป็นการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่พอดี ก็ไปออกช่วงหลังบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ก็ไม่พอขาย นะครับ ไม่พอนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะได้ผล ปีนี้ก็มีชาวบ้านสนใจนะครับ ที่อยากจะปลูกอีกจำนวนพอสมควรเป็นจากเดิม 20 กว่ารายหรือ 30 กว่ารายเนี่ยก็ปีนี้ขึ้นประมาณสัก 90 กว่ารายที่ต้องการจะปลูก
โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เคยมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างไหมครับพี่สีฟ้า
ก็ปัญหามันก็มีหลายอย่างครับไอ้เรื่องหลักๆก็เรื่องเงินทุนครับที่เรายัง ไม่มีนะครับผมแล้วอุปกรณ์อะไรมันก็ยังไม่ เท่าไหร่แล้วก็อย่างประสบการณ์ ของเราก็ยังไม่ได้ครับเพราะเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินนี่แหละการเตรียมดิน แล้วแต่เรื่องตั้งแต่สายน้ำหยดเนี่ย มันต้องมีตัวกรองไงอย่างผมทำครั้งแรกมันไม่มีตัวกรองแล้วมันจะมีปัญหาทีหลังคือพอนานๆครับมันจะอุดตันเลยครับคือจะเป็นปัญหาครับผม โรคก็ที่ผมปลูกครั้งแรกก็ยังที่เจอก็เรื่องแค่เรื่องเพลี้ยครับผมแล้วอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่า ฉีดสัก ครั้งสองครั้งก็หายแต่อย่างเพลี้ยนี่คือว่ามันต้องคอยสังเกตอยู่ตลอดครับมันต้องสังเกตเป็นด้วยมันนี่น่ากลัวกว่า
แล้วมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือบ้างไหมครับพี่สีฟ้า
ก็มีหน่วยงานของปิดทองครับแล้วก็ของจังหวัดแล้วก็ของเกษตรจังหวัดนะครับได้มา ให้ความรู้แล้วก็พาไปดูงานแถวเชียงใหม่นะครับก็พาไปดูงานอยู่ 2-3 ที่ครับแล้วก็ ที่แต่ละที่อาจจะ ไอการอธิบายหรือทฤษฎีของเขาจะ แตกต่างกันไปครับผมคือเราก็ฟังแล้วมาประยุกต์มาทดลองดูใหม่ครับแล้วก็มาสรุปเราเองเพราะว่าที่แต่ละที่เงี้ยมันภูมิอากาศดินอะไรมันจะไม่เหมือนกันครับผม
การแก้ปัญหาของพี่สีฟ้าคือเน้นการบูรณาการแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั่นเองครับ
คือทางของสีฟ้าเองนะคะก็อาจจะเรียกอย่างนี้เพราะว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวเป็นเหมือนเพื่อนกันมาคุยกัน ก็คือตอนแรกเราก็ไม่ได้เจาะไปที่ใครสักคนหนึ่งว่าจะต้องเข้าไปคุยสนิทสนมอะไรคือเราพยายามทำมวลชนทุกที่ แต่ด้วยความที่สีฟ้าเขาเป็นคน คือเขามีอะไรเขาเป็นคนหัวใหม่ เขาพยายามจะหาทางเลือกหาทางออกบางทีติดปัญหาอะไรก็ไปคุยด้วยกัน คุยว่าปลูกสตรอเบอรี่ช่วงนี้มันไม่ค่อยงามเลยจะทำยังไง จะมีพาไปดูงานไหมอาจารย์ที่มาเขาจะให้ทำอะไรต่อ คือเขามีคำถามแต่จะเป็นคนที่พูดน้อย แต่เวลามีคำถามเนี่ยเขาค่อนข้างจะ ให้ที่สุดของเขาให้เขาได้คำตอบว่าสิ่งที่เขาจะไปปรับหรือไปทำต่อเนี่ยคืออะไร เราก็เลยได้มาคลุกคลีกับเขาบ่อย ซึ่งอันที่หนึ่งที่เรามาคลุกคลีกับเขาบ่อยเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคน ทำต้องทำให้เต็มที่ให้มันสุดไปเลย เวลาเนี้ยเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยในเมื่อเขาตั้งใจเนี่ยเราก็ต้องไปช่วยเขา แล้วก็ไม่พลาดนะคะ วิธีที่เรามองสีฟ้าคือเขาเองเขาก็ทำของเขาเต็มที่จนณตอนหนึ่งถึงวันที่เขาได้ขายสตรอเบอรี่ออกมาเนี่ย ผลผลิตก็ค่อนข้างโอเค รูปแบบที่เรามาช่วยเขาก็คือช่วยเรื่องความรู้อย่างเดียว แต่เขาสามารถ จะคุยให้เพื่อนๆที่ปลูกสตรอเบอรี่ด้วยกันเนี่ยได้อีกในระดับหนึ่งหลังจากที่เรามาคุยกันแล้ว หลังจากที่เขาได้ความรู้มาแล้ว อันนี้ก็เลยทำให้เราได้ยิ่งใกล้ชิดได้คุยกันกับทางสีฟ้ามากขึ้น
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวภายในไร่ของพี่สีฟ้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะนอกจากสตรอเบอรี่แล้วยังมีผลิตผลทางการเกษตรมากมายเลยนะครับ แต่จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับ
กลับมาพัฒนาบ้านก็มาทำงานวิจัย ในหมู่บ้านตัวเองนะฮะแล้วก็ได้พบปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้มีแรงบันดาลใจมันน่าจะกลับมาพัฒนาบ้านเรานะอยากกลับมาส่งเสริมด้านต่างๆไม่ว่าด้านวัฒนธรรมด้านการเกษตรเนี่ยทำยังไงอะ ให้บ้านเราเนี่ยให้มันดีกว่าเก่า